กว่าจะมองเห็นกัน
ต้องแบ่ง
เล่นฟีฟ่าเปล่า โซ่เล่นฟีฟ่าป่ะ
เมื่อเราใกล้จนอยากจะหยุดหายใจ
ฮะ โหหลังๆผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วพี่
โอ้ มันไกล
อันนี้ก็ชัวร์แต่
จนมีแต่เธอกับฉัน
เออ ทำไมล่ะ
อุ้ยทำไมแกล้งผู้หญิง
วันนี้เท่านั้น
ผมก็ไม่ชอบอ่ะ
อาจเป็นเพราะว่าเธอ
ที่นี่ไม่มีกล้อง
ได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน
ไม่ต้องมายุ่งพี่ก้องของเขา
เพราะเธอยังไม่เคยฉันไม่รู้มันเป็นยังไงแต่ฉันไม่เคยเข้าใจแต่มันต้องอยู่อย่างนั้นเธอลองไม่คุยกันสักครั้งวันนี้เธอก็ไม่มีใครเข้าใจ
พี่ก้องอยู่กับผมอีกหลายวีค
วันนั้นเธอยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงต้องหยุดตัวเองเพื่อ ใคร
ผมไม่ชอบจับมือผู้หญิงพี่
เพื่อใคร
โอ้เน่
มันเหมือน
เน่เน่เน่ก็ไม่อยากจับมือเหมือนกัน
หยุดตัวเองทำไม
มันดูไม่ดี
Like a G six, like a G
พี่ can move furniture
ทา
six.
อ่ะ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 
งเดินอยู่
Good.
อ่ะอ่ะ
สอง
อ่ะได้ good
พี่ต้อง
เรา
เมื่อกี้โอเคไหมพี่ที่แสดง
ใจ
ยิ่งไกลยิ่งพี่เยอะยิ่งดีว่าเถอะ
ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลผมจะ